สวัสดีท่านผู้ชม Channel Thai Train SRT ทุกท่านด้วยนะครับ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันพุธที่ ห้า ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรามาอยู่กันบริเวณโค้งด้านทิศใต้สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ตอนนี้ทางผ่านด้านทิศใต้สถานีสุราษฎร์ธานีก็มีการลงที่กั้นเรียบร้อยนะครับ ซึ่งทางด้านฝั่งนู้นก็มีการยกสัญญาณหางปลาเป็นท่าระยะทางที่สี่นะครับ โดยขณะนี้ก็มีขบวนรถสินค้า เจ็ดสองสอง หาดใหญ่บางซื่อเข้ามานะครับ โอ้ มีดีเซลพ่วงท้ายด้วย ได้รับโค้งเข้ามาแล้วครับ ALSTHOM สี่หนึ่งสองห้า แล้วก็ปิดท้ายด้วย ALSTHOM สี่สองสามศูนย์พ่วงท้ายมานะครับ ALSTHOM ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีครับขบวน เจ็ดสองสอง แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีขบวน เจ็ดสองสอง ถึงสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ โดยมีรถจักร ALSTHOM หมายเลข สี่สองสามศูนย์ พ่วงอยู่คันสุดท้ายนะครับ วันนี้พิเศษสุดๆเลยนะ เจ็ดสองสอง ซึ่งนอกจากนี้ในสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ที่มีขบวน เจ็ดสองสอง จอดอยู่ ยังมีรถจักร จี เอ สี่ห้าสามสอง จอดอยู่หนึ่งคันนะครับ และนี่เป็น ALSTHOM สี่สองสามศูนย์ ที่พ่วงมากับขบวน เจ็ดสองสอง นะครับ ก็จอดคู่กันเลยนะครับนี่ ฝั่งด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นรถจักร จี เอ นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ปล่อยขบวน เจ็ดสองสอง ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวไปหลีกขบวน หนึ่งหกเจ็ด ที่ชุมทางบ้านทุ่งโพนะครับ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีครับขบวน เจ็ดสองสอง นะครับสะพานจุลจอมเกล้านะครับ หายดีครับ เจ็ดสองสอง ขบวนเจ็ดสองสองเข้าสู่ทางหลีกสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพนะครับ ALSTHOM สี่สองสามศูนย์พ่วงท้ายนะครับ เข้าชุมทางบ้านทุ่งโพไปแล้วครับขบวนเจ็ดสองสอง เป็นเวนท้ายขบวนเจ็ดสองสองนะครับ ซึ่งตอนนี้ขบวนหนึ่งหกเจ็ดก็กำลังมานะครับโอ้โหควันดำมาเลยนะครับ นี่นะครับ ขบวนเร็วที่หนึ่งหกเจ็ดกรุงเทพกันตังผ่านชุมทางบ้านทุ่งโพครับ ผ่านบ้านทุ่งโพนะครับขบวนหนึ่งหกเจ็ด ต่อไปจะเป็นคิวการปล่อยเจ็ดสองสองออกชุมทางบ้านทุ่งโพนะครับ ถึงบริเวณป้อมด้านที่ใต้สถานีมะลวนนะครับ ก็ตอนนี้มีการลงคานกั้นเรียบร้อยนะครับ นาฬิกาสิบนาทีเจ็ดสองสองมาแล้วนะครับ ขณะนี้เราก็มาอยู่กันที่สถานีคลองไทรนะครับเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีฮะ นี่นะครับ ตอนนี้เจ็ดสองสองก็มาแล้วนะครับ นี่ครับเข้าทางหลีกนะครับเจ็ดสองสอง ถึงคลองไทรแล้วครับ เจ็ดสองสอง นี่นะครับ ตอนนี้ขบวน เจ็ดสองสอง จอดอยู่ที่ทางที่สองของสถานีคลองไทรนะครับ ซึ่งทราบข่าวมาครับว่าขบวน เจ็ดสองสอง ในวันนี้มีกำหนดหลีกจำนวน สาม ขบวนกันเลยทีเดียว ได้แก่ขบวนรถด่วนที่ แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราช ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางน้ำปรับอากาศที่ สามสิบเก้า กรุงเทพสุราษฎร์ธานี และขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ สี่สี่ห้า ชุมพรชุมทางหาดใหญ่ จำนวน สาม ขบวนที่สถานีคลองไทรนะครับ นี่นะครับ ซึ่งในขณะนี้ก็ได้มีการแขวนห่วงทางสะดวก ให้ขบวนแรกที่จะผ่านนะครับ ได้แก่รถด่วน แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราชนะครับ โดยห่วงนี้ก็มีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าเป็นห่วงที่เปรียบเสมือนเครื่องยืนยันนะครับ ว่าในตอนของสถานีแต่ละตอนนั้น ไม่มีขบวนรถวิ่งอยู่นะครับ สามารถที่จะเดินรถไปด้วยความปลอดภัยได้นะครับ นี่ครับ เจ็ดสองสอง จอดหลีกอยู่นะครับ นี่นะครับ สถานีคลองไทร ก็เป็นสถานีระดับตำบลนะครับ ในอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ ริ้วก็เป็นพวกรถปูนนะครับ บสล รถโบกี้บรรทุกปูนซีเมนต์เทล่างนะครับ แล้วก็รถบทตบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ หนึ่งคันนะครับ แล้วก็ รถบพหนะครับ ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ นี่นะครับก็เป็นทีเด็ดของ เจ็ดสองสอง ในวันนี้นะครับ เป็นรถจาก ALSTHOM สี่สองสามศูนย์ นะครับ ก็เป็นรถจักรนะครับในซีรีส์ สี่สอง นะครับ ซึ่ง ALSTHOM ก็มีตั้งแต่ซีรีส์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ จำนวน สี่ ซีรีส์นะครับ กับพ่วงท้ายมากับขบวน เจ็ดสองสอง นะครับ ในวันนี้นะครับ ซึ่งเห็นไฟลิบๆมาแล้วนะครับสำหรับด่วน แปดสิบห้า เดี๋ยวให้รถด่วน แปดสิบห้า ทำขบวนผ่านก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามา ชมรถจาก ALSTHOM สี่สองสามศูนย์ กันชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปชม แปดสิบห้า ผ่านกันก่อนนะครับ ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้า นาทีรถด่วน แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราชผ่านสถานีคลองไทรครับ โอ้ สี่ห้าสามหก ครับ รถจักรคันโปรดของแอดมินเลยนะ มาแล้วครับขบวน รถด่วนที่ แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราช ใช้เป็นรถจักร จี เอ สี่ห้าสามหก รถจักรคันแรงของแอดมินนะ โอ้ คิดถึงจริงๆครับ สี่ห้าสามหก ทำด่วน แปดสิบห้า เลยทีเดียวนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ขบวนแรกที่ขบวน เจ็ดสองสอง ต้องหลีกนะครับ ขบวนรถด่วนที่ แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้ เจ็ดสองสอง ก็ยังต้องหลีกกับอีก สอง ขบวนนะครับ ได้แก่ ด่วนพิเศษที่ สามสิบเก้า กรุงเทพสุราษฎร์ธานีกับรถท้องถิ่นที่ สี่สี่ห้า ชุมพรชุมทางหาดใหญ่นะครับ หลังจาก แปดสิบห้า ผ่านไปนะครับ เราก็มาดูรถจักร ALSTHOM สี่สองสามศูนย์ กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นรถจักรในซีรีส์ สี่สอง นะครับ ซึ่งซีรีส์ สี่สอง ก็มีตั้งแต่หมายเลข สี่สองศูนย์หนึ่ง จนถึงหมายเลข สี่สองสามศูนย์ คันนี้นะครับ คันนี้เป็น สี่สองสามศูนย์ คันสุดท้ายในรุ่นกันเลยทีเดียว ก็เป็นรถจักรที่นำเข้ามานะครับ เมื่อปีพศสองห้าสองสาม นะครับ โดยมีจำนวน สามสิบ คัน คันนี้ก็เป็นเครื่อง พลาสติกนะครับ เครื่องเดิมเลย ซึ่งถามว่าคันนี้นะครับมีความพิเศษอย่างไรนะครับ แอดมินจึง ตามถ่ายซะขนาดนี้นะครับ ท่านผู้ชมลองสังเกตดูดีๆนะครับ ตรงบริเวณ กระจกนะครับ แล้วก็ลักษณะของตัวรถนะครับที่ ดูอวบอ้วนนะครับ ผิดปกติกับ รถจักร ALSTHOM คันอื่นๆนะครับ รถจักร ALSTHOM สี่สองสามศูนย์ คันนี้นะครับ เป็นรถจักรที่มีการหุ้มเกราะนะครับ ใช้ในพื้นที่ของ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ นี่ครับ ก็เป็นความพิเศษของรถจักรคันนี้นะครับ เพราะว่ามีการหุ้มเกราะที่หนาที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ จากจำนวนรถจักรทั้งหมด ซึ่งรถจักรที่หุ้มเกราะนะครับ ก็มี ประมาณ ห้า คันนะครับ เนี่ยเป็น สี่สองสามศูนย์ นะครับ พ่วงท้ายขบวน เจ็ดสองสอง โดยคาดว่านะครับ น่าจะมีการชำรุดอะไรสักอย่างแล้วก็นำไปส่งซ่อมนะครับ ที่บางซื่อไม่ก็ที่มักกะสันนะครับ นี่นะครับ ท้ายจะสองสวยๆงามๆนะครับ ALSTHOM ทั้งหัวทั้งท้ายกันเลยทีเดียว ซึ่งด้านหัวก็เป็น สี่หนึ่งสองห้า นะครับ แล้วก็ด้านท้ายเป็น สี่สองสามศูนย์ คันนี้นะ เดี๋ยวย้อนกลับกันไปที่สถานีกันเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณที่สถานีคลองไทรแล้วนะครับ จะเป็นตัวอาคารนะครับ หลังจากขบวน เจ็ดสองสอง หลีกกับขบวนรถด่วนที่ แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราชนะครับ ตอนนี้ยังต้องจอดหลีกกับอีก สอง ขบวน ได้แก่ขบวน สามสิบเก้า กรุงเทพสุราษฎร์ธานี และขบวน สี่สี่ห้า ชุมพรชุมทางหาดใหญ่นะครับ ท้องฟ้าสวยมากนะครับ วันนี้อากาศก็ไม่ร้อนนะครับ เหมาะแก่การ ถ่ายคลิปนะครับในวันนี้ เดี๋ยวเป็นรถจาก ALSTHOM สี่หนึ่งสองห้า นะครับ ในซีรีส์ สี่หนึ่ง นะครับ ซึ่งซีรีส์ สี่หนึ่ง นะครับ มีตั้งแต่หมายเลข สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง จนถึงหมายเลข สี่หนึ่งห้าสี่ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่มีจำนวนรถจักรเยอะที่สุดนะครับจำนวน ห้าสิบสี่ คัน นี่นะ อันนี้ก็ใช้เป็นเครื่องยนต์ Caterpillar นะครับ สังเกตจากการคาดนะครับ บริเวณด้านหน้าเป็นคาดสีแดงกับคาดสีขาวนั่นเองนะ ตอนนี้ก็จอดอยู่ที่สถานีคลองไทรนะครับ ตอนนี้มีการแขวนห่วงนะครับ ให้อีกสักครู่ด่วนพิเศษ สามสิบเก้า กรุงเทพสุราษฎร์ธานีจะทำขบวนผ่านสถานีคลองไทรนะครับ ไปรอรับชมตอนขบวน สามสิบเก้า ทำขบวนผ่านนะครับ ขบวนที่สองกำลังมาแล้วนะครับ การนาฬิกาห้าสิบนาที ขับรถด่วนพิเศษดีเซลรางปรับอากาศที่ สามสิบเก้า กรุงเทพสุราษฎร์ธานีผ่านสถานีคลองไทรในทางที่หนึ่งนะครับ นำมาโดยไดวูหมายเลข สองห้าสองสี่ ครับ ท้ายดีครับ สามสิบเก้า ผ่านสถานีคลองไทรครับ ก็เจ็ดสองสองหลีกไปแล้วสองขบวนนะครับ ได้แก่ด่วน แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราชขบวนแรกนะครับ แล้วก็ขบวนที่สองผ่านไปเมื่อสักครู่นี้เลยด่วนพิเศษดีเซลรางขบวน สามสิบเก้า กรุงเทพสุราษฎร์ธานีครับ เดี๋ยวเหลืออีก จำนวน หนึ่งขบวนนะครับ ได้แก่ขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่สี่ห้า ต้นทางสถานีชุมพรไปทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ ขบวน เจ็ดสองสอง ก็ถึงฝั่งฝันนะครับ มุมนี้นะครับก็เห็นเป็นตัวอาคารสถานีคลองไทรเลยนะครับ กับขบวนรถสินค้า เจ็ดสองสอง เดี๋ยวไปรอรับชมตอนขบวน สี่สี่ห้า ชุมพรชุมทางหาดใหญ่เข้าสู่สถานีคลองไทรนะครับ ขบวนรถท้องถิ่น สี่สี่ห้า ชุมพรชุมทางหาดใหญ่เข้าสู่สถานีคลองไทรในทางที่หนึ่งนะครับ ใช้เป็นรถจักร จี เอ สี่ห้าสามสาม นำขบวนนะครับ ถึงสถานีคลองไทรนะครับ ขบวน สี่สี่ห้า ได้เวลาปล่อยครับ ขายดีครับ สี่สี่ห้า ออกคลองไทร สิบนาฬิกาสิบนาทีขณะนี้ได้เวลาขบวน เจ็ดสองสอง ชุมทางหาดใหญ่ชุมทางบางซื่อจอดทางที่สองออกจากสถานีคลองไทรนะครับ หลังจากที่หลีกกับขบวน แปดสิบห้า ขบวน สามสิบเก้า และขบวน สี่สี่ห้า ที่สถานีคลองไทรนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาออกแล้ว ทำขบวนโดย ALSTHOM สี่สองหนึ่งห้า สี่หนึ่งสองห้า นะครับ หลังจากที่ทำขบวนโดยรถจักร ALSTHOM สี่หนึ่งสองห้า นะครับ ก็มีรถจักรพ่วงท้ายเป็น ALSTHOM สี่สองสามศูนย์ ครับ ท้ายดีครับ เจ็ดสองสอง นี่แหละครับ เคลื่อนตัวออกจากทางหลีกทางที่สองสถานีคลองไทรแล้วนะครับ ขบวน เจ็ดสองสอง หลังจากที่จอดหลีกกับขบวน แปดสิบห้า ขบวน สามสิบเก้า ขบวน สี่สี่ห้า จำนวน สาม ขบวนนะครับ แล้วก็เราตามถ่ายตั้งแต่ที่สถานีสุราษฎร์ธานี สถานีชุมทางบ้านทุ่งโพหลีกขบวน หนึ่งหกเจ็ด แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆจนถึงสถานีคลองไทรแห่งนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจตามถ่ายขบวน เจ็ดสองสอง นะครับ หวังว่าท่านผู้ชมท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe ติดตามกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะลงอีกครับ สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ